มันมันดูสบายไง
ก็สวยเหมือนกัน พอดีเหมือนกันน่ะ
แต่ถ้าเธอชอบตัวเล็กเธอก็เลือกเอาตัวที่เธอว่า
นี่นะครับมันดู มันดูกระจกด้านนี้ก็ได้
ถ้าชอบตัวเล็กก็เอาที่เธอ
แต่มีมันใส่
พอดี
ตัวเล็กอะมัน
M เนี่ยมันพอ
เธอแหละหมี
สบายกว่าเนี่ยมันดูดี
ดีแล้ว
ฮะ
กว่านี่นะ
พอดีเธอแหละหมี
ดำเรียงตรง
นั่นดูเหมือนน้อยๆไง
มาเลือกเสื้อ
ดูเหมือนไม่ค่อย
รุ่นนะคะ ทุกคนเนาะทำผ้าป่าไปโรงเรียนนะคะ
ดูไงแต่เด้อว่าจะ
วันนี้เราก็จะมาเลือกเสื้อกัน เพราะว่าจะเอาแบบไหนกันทุกคน เสื้อเป็นทีมนะคะ ทุกคน
อยู่ใส่ได้ไหมฮะอยู่ใส่ได้ไหมเนี่ย
อันนี้อกประมาณ
น่าจะได้นะ ถ้าทรงผู้ชายน่าจะได้นะ
เราอกประมาณสี่สิบแปดครับตัวนี้
เออน่าจะได้อยู่
ต้อง XXL อ่ะ XX 2 X อ่ะ
นี่เอาตัวเอาเอาอย่างนี้เลยตัวหนึ่งเด้อที่ที่ว่า
อยู่อยู่ตัวใหญ่
อ่านนะครับ เดี๋ยวค่อยจดไซส์ให้ผม
แล้วเดี๋ยวสดจดใส่ให้
เดี๋ยวผมจะได้เช็คการสต็อกให้
นะ
โอ้พอดีเนาะ
เอาสีแดง เออสี
ชอบแดง
มันมันไม่ติดกระแดงหรอกมันเลือดหมู
อืม
เออ
เออเออนั่นแหละไม่ไม่แดง
เลือดหมู
มันไม่ได้สด
แจ๊ด
อืม
เออ จะเลือดหมูก็ไม่เลือดหมูเลือดหมูมันจะดำไงเธอ
มันไม่สด
จะแดงก็ไม่แดงนี่น่ะ
ข้างหน้ามันกำลังพอดี
เออ สวยดี เองว่าสวย
เอ็มหนึ่งครับ
หลังเข้มตาก็โอเคเลย
เฮ้ยน่าจะเป็นเสื้อตัวแดงนะแน่
เนี่ย
น่าจะเป็นสีแดงจะได้ถ่ายส่งให้ดูเลย
อืม
นี่
ตัวนี้เลยแดงนี่
ก็พ่อก็เอาใส่
เธอเธอไม่ถอดเสื้อออกก่อนเธอ
ใส่ไม่ใส่
มันนั่น ก็ใส่ได้คือกันได้นี่น่ะ
ใช่
เนี่ยเนาะนี่
ใส่ได้อยู่
น้องจานเนี่ย
แจ้วก็ใส่ได้ดิ
เอลดีกว่า
อืม
อ่านี่ครับนี่นี่ทรงผู้หญิงทรงผู้หญิงตัวนี้ไซส์อะไรเบอร์เบอร์อะไรนี่
ดูดิ
L L
นี่นี่ดูดูตรงป้ายนี่ครับ
L
L
เออ ใช้ได้นะ
เอาขอโทรศัพท์ยายมา ยายจะ
อืม
เราใส่ได้นะ
ถ่ายรูป
มันก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดหรอกเนาะ
ไม่กล้าเกลียดออกสวยอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่
นี่นี่นี่ถ้าใหญ่กว่านั้นเบอร์หนึงนี่คือ
ได้
XL หญิงถ้าใหญ่กว่านั้นเบอร์หนึงลองดูกันก็ได้ครับ
ลอง XL ไป ไปลองไป
อ่า
มันแขนมันเหมือนจะไม่ได้ไม่เขินอย่างนี้
แขนแขนแขนจะได้ตรงมานิดนึงนี่แหละทรง
เอ้ยพอดีเนาะมีเนาะ
ทรงผู้หญิงส่วนมากจะติดตรงตรงช่วงนี้แหละครับ
จ้า
เห็นไหมคะ
โอ้
ตรงนี้เลยโทษตรงนี้ลูกรวบล่าง
เออ
พอดีเลยแจ้วของเธอก็พอดี
ค่อยแจ้ง แจ้งกันแจ้งก็ใส่
อันนั้นเบอร์อะไรนั่น
เบอร์ M
เออ พอดีเลย เธอก็พอดี แขนก็พอดีเห็นไหมนั่น
แดงก็พอดี
เออ
มันมันค่อยแจ้งเข้าใหม่เพราะว่าเขาเวลาเขาสั่ง
M บอก
M กี่ตัว L กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ สวย สวยอยู่นั่น
เออ
สวย เห็นไหมนี่
ให้ครูเอ็มลองดูบ้าง ให้ครูเอ็มลองดูบ้างที่พี่สั่ง
อืม
L ไงที่พี่สั่ง
เออลองดู
L
จาก็ใส่ได้
ลองดู
ผู้สั่งเอวเลยแต่ว่า
เรื่องใส่ใส่ได้อยู่
จ้าน่ะ
พอมาใส่
แต่ตัวคนอาจจะ
ดูเหมือนใหญ่แต่มันไม่ได้ใหญ่นะ
พอมาใส่ M มันได้ไง
ใช่จ้าใส่ได้เราก็ว่าเธอใส่ได้
แต่คนมันเตี้ย
เพราะว่าเองมันเตี้ยเองจะใส่ยาวไปมันก็ไม่
ใช่
ใช
ผู้ห่ญิงน่ะ
นั่น
มันเตี้ยไง มันเลยดูเหมือนใหญ่ที่จริงน่ะใส่เสื้อตัวเล็กๆเองงั้นเองจะใส่เสื้อบุรีรัมย์ไฟเอสนี่เขาบอกเขาก็
อืม
น่าใส่ได้พอดีเลยแขนก็
นั่นกัน
อืม
พอดี
ก็บอ
ได้
นั่น
กว่าจ๋าน่ะ ดูเหมือนใหญ่แต่มันไม่ได้ใหญ่
เออ พอดีเลย เองก็พอดีเลย เพราะว่าเองคนเตี้ยเองจะเอายาวล่ามไปมันก็มันไม่นั่นเออ
นี่ขนาดใส่สองชั้นนะเนาะ
เออ ใส่ได้อยู่จาก็ใส่ได้
นี่ขนาดสองชั้น
ใส่แบบนี้แล้วรัดๆแบบนี้แหละ
เฮ้ย XL จะดีกว่า
มันก็ไม่แน่นนะ
นั่นดีแขน
นั่น
เออเมื่อกี้
มันพอดี
พอดี
อืม
มันจะมันมันจะ
เลย
เธอเอาใส่ผู้หญิง
นั่นใช้ได้แต่ว่า
บอกเธอเอาใส่ผู้ชายเหมือนกันเลยไป
อืม แต่ถ้า อันนี้
ใส่ใส่
ใส่ผู้
ไซส์อะไร
ผู้ชายเหมือนกันเลย
หญิง
ไซส์ผู้หญิงแต่พูดถึงว่า
ใส่ผู้ชายด้วยกันดีกว่ามันจะสบายใส่สบาย
เมื่อกี้มันก็ใส่ได้แต่มันดูมันรัดไปนิดนึงเนาะ
แต่ L มันไม่มีจะจะลองน่ะเนาะใส่ผู้ชายหน่อยเนาะ
อืม
อืม
พอดีไหมนี่
พอดี
อันนั้นไส้อะไรนะ
M
เอ็ม
M นี่
M ชาย
ใจยังใส่ได้พอดีเลย
เองก็ใส่ได้พอดี
ในละเองลองเอามาส่ง
ก็พอดีคือกันนั่นแหละเพราะว่าเป็นทรงผู้ชายน่ะมันง่าย
งานง่าย
ใส่ง่ายทรงผู้ชายน่ะ
เนี่ย
ลองเลยเดี๋ยวเองลองทีหลัง อ่าลองลอง
ที่นี่ จะเขียนว่ายังไงแบบ
รุ่นสองห้าสองเจ็ดก็ว่าไป
ในเล่นในในเล่น
ข้างหลัง
คิดคิดคิดที่รุ่นอะไรดี
กีไปข้างหลังใช่ไหม
เราจบปีสองห้าสองเจ็ดใช่ไหม
อืม
เองก็เขียนรุ่นจบก็เป็นเลขเลขยี่สิบ
รุ่นจบ
ใช่
เจ็ดไปซะเหมือน
อืม
เอาแบบง่ายๆไปบอก
เออแล้วข้างหน้าก็ค่อย ค่อยมาวงผมหน่อยหนึ่ง
มีแบบนี้แบบนี้ด้วยไหมแต่แต่เด้อเราก็ไม่.